นี้ก่อนนะคะ ค้างไว้ก่อนนะคะ
ครับ ก็วัตถุประสงค์ในการจัดระเบียบสายสื่อสารวันนี้นะครับของเทศบาลตำบลลำไพก็เนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนจากสายสื่อสารที่มันไม่เป็นระเบียบและเกะกะ บางครั้งการเดินทางต่างๆก็อาจจะเกิดอันตรายได้จากสายสื่อสารต่างๆ ก็เลยมีจังหวัดได้มีการประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะดำเนินการในการจัดระเบียบวันนี้ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งการไฟฟ้านะครับทั้ง เอ็น ที ทั้ง อำเภอนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้ง เจ้าหน้าที่จราจรต่างๆนะครับมาอำนวยความสะดวกในวันนี้ซึ่งการประชุมในวันนั้นก็กำหนดให้มีการดำเนินการ จัดระเบียบในวันนี้ที่เทศบาลตำบลลำไพเป็นลำดับแรกนะครับจำนวนสามจุดที่มีสายไฟไม่เป็นระเบียบอยู่นะครับ
เกิดการจัดระเบียบขึ้นวันนี้ก็มาจากการร้องเรียนของพี่น้องประชาชน ที่ไม่ได้รับความสะดวก ในการเข้าบ้านหรือว่าใช้ทางสัญจรปากซอย ต่างๆในเขตเทศบาลตำบลลำไพเรา ก็ถือว่าไม่ไม่สะดวกแล้วก็อันตรายต่อ ชีวิตและทรัพย์สิน ของพี่น้องประชาชน ก็ที่มาก็ได้ได้ทำหนังสือไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ท่านผู้ว่าก็ได้เรียก หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาประชุมแล้วก็ ที่มาของวันนี้ก็ สรุปจากที่ประชุมมา ได้ตกลงลงมติกันว่าวันนี้เราจะเริ่มต้นจัดระเบียบสายสื่อสารให้กับพี่น้อง ในเขตเทศบาลตำบลลำไพเป็นอันดับแรกของจังหวัดสงขลา
ไฟฟ้ามีสู้มี ดีแท็ก นะ ทำอีบีทำทำได้ไปถึงไหนได้